หนึ่งมิถุนายน โรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มก็สามารถที่จะเปิดเรียนได้ตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคนะคะถ้าเกิดว่าผ่านมาตรการต่างๆแล้วอย่างโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เตรียมเปิดเรียนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเตรียมทั้งสองแบบเลยทั้งการเรียนการสอนออนไลน์และออนไซต์ร่วมด้วยส่วนบางพื้นที่ค่ะก็ต้องเน้นเรื่องของการปรับการเรียนการสอนตามวิถีชีวิตเพื่อการอยู่รอดอย่างเช่นที่แม่ฮ่องสอนโรงเรียนบางแห่งเขาอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่เคยมีการสู้รบในประเทศเพื่อนบ้านนะคะติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมค่ะ
โรงเรียนบ้านท่าตาฝั่งอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเด็กนักเรียนยังอพยพกับครอบครัวหนีภัยการสู้รบในประเทศเพื่อนบ้าน ครูต้องลงพื้นที่ตามป่าริมห้วยที่ชาวบ้านอพยพไปพักชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนและผู้ปกครองพร้อมกับการแจ้งเปิดการเรียนการสอนในเดือนมิถุนายนนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่งยอมรับว่าผลกระทบการสู้รบและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการเปิดการเรียน ครูต้องปรับการเรียนการสอนให้เข้ากับพื้นที่และสถานการณ์
ตอนนี้เด็กยังอยู่ในห้วยอยู่นะอยู่ในป่าอยู่ครับยังไม่ได้ไม่ได้กลับมาในหมู่บ้านครับ เอ่อ ตอนนี้ก็มีอยู่สองแผนครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูว่าถ้าสมมุติว่าภายใน จากนี้ไปถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเหตุการณ์มันยังไม่สงบนะครับแล้วก็เชื่อเลยแล้วครับว่าผู้ปกครองคงจะไม่ให้ลูกหลาน มาเรียนแน่คงจะให้อยู่ในป่าต่อไป เราก็ อาจจะต้องได้ลุกเข้าไปหา เด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรกันด้วยกันที่นั่นเลยครับ จะออกแบบไปในลักษณะอย่างนั้นครับ
โรงเรียนบ้านพญาไพอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเป็นอีกพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนครูต้องเตรียมห้องเรียนพร้อมกับการเตรียมการสอนออนไลน์ร่วมด้วยแต่ก็พบปัญหาการเข้าถึงอุปกรณ์การเรียนออนไลน์
ประเมินผ่านแล้วครับของกรมอนามัยที่บอกว่าประเมินตนเองแล้วก็ใน Google Form ของเขานะ ผ่านแล้ว แล้วก็ขออนุญาตสบคละ เขาบอกว่าถ้าจะทำการสอน ก็ ในวันที่หนึ่งก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นออนไลน์ ถ้าจะเป็น เอ่อ ถามว่าเด็กๆพร้อมไหมคนที่ มีอุปกรณ์ก็พร้อมครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีก็ ก็ว่าว่าไม่ได้ ก็คงไม่พร้อม
ข้อมูลจากเครือข่ายชมรมนักจัดการศึกษาบนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารประเทศไทยมีโรงเรียนบนพื้นที่สูงห่างไกลจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แห่ง หากไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คาดว่าโรงเรียนหลายแห่งจะสามารถเปิดการเรียนการสอนได้ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ เพราะหลายพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงไม่มีอินเทอร์เน็ตหากต้องเปิดการเรียนในต้นเดือนนี้ โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน